โอเคครับเรียบร้อยครับ สุดยอดครับ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวเราไปตั้งตั้งได้นะ
นี่เด็กก็มาดูนะครับ Baby เดี๋ยวผมแถมท้ายนิดนึงครับ ให้ดูของดี ร้านก๊วยเตี๊ยวหมาอยู่ข้างตอนแรกผมกะจะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อยู่แล้ว กำลังหิวๆอยู่ดีนะครับเนี่ยที่ไม่หลวมตัวไปกินถ้าหลวมตัวไปกินแล้วผมเจอไอ้ตัวนี้แน่เลย ดูดิครับหมูหางยาว เห็นเข็นมาสดๆเลยครับตกใจผงะเลยครับสองตัวนะครับสองเด้ง ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เขาคนเมื่อกี้นี้คนทานเยอะมากเลยนะครับ ผมเกือบเรียบร้อยซะแล้ว เกือบจะเจอเก้งเอ่งเขาแล้วนะครับ สุดยอดครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวจีนครับก๊วยเตี๊ยวหมาครับ ก็ตอนนี้ รถเราก็เรียบร้อยแล้วครับในการเปลี่ยนสายคลัตช์ ลำบากนิดหน่อยครับก็คือเวลาพี่น้องมาซ่อมที่จีนนี่ก็ต้องดูช่างดีครับเพราะบางทีเขาไม่คุ้นเคยกับกับรถชนิดที่ที่เราเคยใช้อยู่ ก็ต้องต้องลองดูให้ดี ต้องช่วยช่วยช่างเลยครับโดยธรรมชาติของช่างเป็นอยู่แล้วแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ถนัด ยังไม่ชำนาญนะครับ เราสายสกูตเตอร์ก็ ต้องศึกษาไว้นะครับอันนี้ศึกษาช่างด้วยครับไม่ใช่ศึกษาแต่รถอย่างเดียว ช่างเขาเครื่องมือเพียบพร้อมนะครับให้ทำอะไรก็ทำได้หมดอ่ะ ถ้าเขาไปถูกทางนะครับ ครับผมก็ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วนี่คือบรรยากาศของการซ่อมรถในประเทศจีน นี่แค่เปลี่ยนสายคลัตช์นะครับ เล็กๆนะครับเปลี่ยนสายคลัตช์ ก็รอไปสักชั่วโมงเศษๆแล้วครับ